ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็กเหี้ย
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จัดให้ตามคำขอ เอฟ ซี ที่ว่าอ่ามาทวงคืนทุกคนอ่าเพราะว่าได้มาลิ้นเจอกันอยู่ในนี้แหละทุกคน เอฟ ซี ก็บ่ฮู้ว่าเราสิฮู้เฟซแล้วก็ติดตามเฮาอยู่เนาะสำหรับอ่า เอฟ ซี อยู่ในนี้แล้วก็ได้แชทกันหลายแหละอยู่ในเกมนี้นะเราถามว่าตัวจริงบ่เฮาก็อ่าเดี๋ยวเบิ่งแต่ละเมนเอาเนาะทุกคนเนาะอยู่ในนี้ แล้วก็เพิ่นถามว่าอัดคลิปบ่เฮาก็เลยว่าบ่อิหยังแหละประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะที่จริงแล้วเฮาก็ได้อัดทุกคนแต่ว่าเฮาก็ตัวเองก็ลืมเองว่าบ่ได้อัดคลิปที่จริงแล้วจนได้บันทึกไว้คักแน่อ่าแต่ว่าเราก็ไปเม้นอ่าอยู่ในเฟซเนาะได้โพสต์รูปลง story แล้วก็ว่าอ่าแคปเอาเกมตัวนี้นะแล้วก็ว่าเอ้าคนในเกมอันนี้แต่ว่านี่ <laughs> แล้วก็เลยว่าอ่าปานใดสิลงคลิปตัวนี้อ่าก็เลยเข้าไปกวดเบิ่งเออก็ได้อัดพอดีเลยก็บ่มีเวลาตัดแล้วก็ก็ยังบ่ได้ลงอยู่นะก็ยังบ่ได้ตัดอยู่ก็ได้อัดมาดนแหละแล้วก็ยังมีไปเม้นอยู่ใน TikTok อีกว่าอ่าปานใดสิลงคลิปตัวที่ว่าเฮาลิ้นหั้นนะโอเคในเมื่อ เอฟ ซี มาทวงสัญญาแนวนี้ก็จัดกันไปเลยทุกคนสำหรับเฮาก็มีออดัสแล้วก็มีอ่าฟาสานะทุกคนเนาะแล้วก็คาตุกัสอ่าเบียทีแล้วก็
Mobilelegends.
อ่ามานทิปอีกทุกคนโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนสำหรับเกมนี้สิเป็นจังได๋ทุกคน
The enemy
ใครที่เข้ามาแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะอ่าถือว่าตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ได้ สองหมื่น แล้วทุกคนก็ขอบใจทุกคนที่ว่ากดติดตามหลังจากนั้นก็แล่นขึ้นมาก็ถือเจ้าเฮ็ดไล่เตะลงมาคืนทุกคนโอ้ยจำเป็นต้องถอยก่อนแต่ว่าทั้งเลนลุมนี่ก็ถือฟังโก้มาป่วนทุกคนมาป่วนฟาร์มเฮาจังหวะจะได้ฟังโก้หยัดไปสองบาทสแต็กเฮาก็ยังบ่ทันมีจักอันเลยแต่ว่านี่มัดที่สามก็ยังบ่ทันลงคือเก่าเพราะว่าบ่มีสแต็กเลยนะจังหวะจะได้พิกเกอร์เข้าไปเลยทุบบาทนึงก็บ่แตกโอ้โหดีแต่ว่าโดนอ่าเวทของเราดันออกมานะทุกคนนะถ้าถือสู่ฟรังโก้นี่น่าจะบ่รอดทุกคนดีแต่ว่าอ่าเฮาได้คิวไปทุกคนแต่ว่าก็ตายก็บ่เป็นหยังถือว่าแลกคิวกันไปอ่าตอนนี้ได้เลเวลสองทั้งๆที่บ่ได้มีสแต็กอิหยังจักอย่างเลยทุกคนโอ้ยแม่งเกินเดียวแล่นขึ้นมาบักจอเฮ็ดก่อนจังหวะนี้จอเฮ็ดก็เตะไปบาทนึงหลังจากนั้นเพิ่นก็ไล่มาขึ้นหลังจากนั้นก็ลงมาเลนกลางนะทุกคนเนาะเพราะว่าหลายคอมเมนต์หลายคนที่ว่าเขาไปเบิ่งคลิปตัวที่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นคลิปไฮไลท์หั้นนะหลายคนก็บ่เข้าใจว่าอ่าเป็นหยังต้องตัดช็อตแบบนี้นะคำว่าไฮไลท์ต้องเอาช็อตที่ว่ามันได้เด็ดหรือว่าตัวที่มันเป็นไฮไลท์นั่นแหละเออคำว่าไฮไลท์เนาะแล้วก็หลายคนก็ว่าให้อ้ายลิ้นแบบอ่าเดินเกมแน่เพราะว่าอยากเห็นอ้ายเดินเกมนะเอามาจังหวะนี้จอเฮ็ดก็มาป่วนเลยจังหวะจะได้อุ้ย จังหวะนี้ได้รอดบ่เรียบร้อยตอนนั้นซื้อจังได้ว่าลืมเลยทุกคนโตแมงมุมอะนะ ซื้อหยังว่าเฮลเคิร์ดเออแม่นแหละทุกคนเฮลเคิร์ดจังหวะจะได้จอฮิตบ่รอดแน่นอนเรียบร้อยทุกคนโอ้โหถือว่าเก็บไปสองคิวนะทุกคนเนาะอ่าตอนนี้รวมๆแล้วเฮาก็ได้สามคิวอยู่ส่วนสกอร์ทีมเฮาก็ ห้าคิวไปทุกคนสำหรับฝ่ายคนข้ามก็ได้หนึ่งคิวไปเอง จังหวะนี้ขึ้นมาเก็บ stack กันต่อเลยทุกคนอ่าหลังจากนั้นก็ตีป้อมเลยจอฮิตก็ไล่เตะคือเก่าทุกคนจะเป็นต้องกลับบ้านก่อนเพราะว่าอ่ามาหน้าหมดทุกคนเปิดอันตีขึ้นไปจังหวะนี้มืด <laughs> เพราะว่าโดนอันตีของเฮลเคิร์ดนะมันอยากมืดในจักหน่อยทุกคนอ่าจังหวะนี้เฮาก็ตีคลิปนี้ก่อนทุกคนเพราะว่าอ่าต้องแลนเก็บ stack แบบนี้เลยทุกคนอ่าดีแต่เวทเขาก็สิเข้าใจดอกแต่ว่าลิ้นบ้างต้านี่เวทบ่เข้าใจเฮ้ยจังหวะนี้ออกมาแล้วตัวเด็ด เฮ้ยจังหวะนี้เวทเรียบร้อยมัดเดียวโอ้โหแม่งเกินทุกคนตอนนี้ stack ก็ลอยป้ายเลยทุกคนโอ้โหแห้งแน่นอนทุกคนสำหรับอ่าถ้าดาบเจ็ดมหาสมุทรออกถ้า stack ได้ประมาณนี้แล้วนี่แม่งเกินรถ อ่าเพราะว่าลิ้นบ้างต้าหลายคนที่ว่าเวทน่าจะบ่เข้าใจคำว่า อ่าพายพายเฮาลิ้นอดัตนี่นะเขาน่าจะบ่เคยลิ้นอดัตว่ามันเป็นแนวใดที่จริงแล้วเวทนี่เขาไปเติมเลนนี่ก็มันก็ลิ้นเกิดอยู่แล้วเติมสายเติมอะนะปล่อยให้อัลดัสมันเอาโลดสำหรับ stack นี่ ก็เกิดอยู่แล้วเอามาจังหวะนี้ได้จอเฮ็ดโอ้โหยัดไปสองมัดเรียบร้อยเลยทุกคนเนาะถือว่าจัดกับคาตุกัด แม่งเกินตอนนั้นแล้วถ้าว่าซูมเห็นเบโนหนึ่งนี่อ่าถ้าว่าไผฮู้จักหรือว่าเป็น เอฟ ซี อยู่ในเจอกันอยู่ในหันกะแบ่งๆคลิปให้แน่ <laughs> แบ่งคลิปให้ทุบแน่เกิดแน่นอนถ้าว่าได้ทุบคลิปนะแต่ว่ามาเกมนี้นี่เวทก็ ให้อยู่แต่ว่ามันก็หลายบ่ก็ อาจจะอันนี้อยู่ปกติแล้วเฮาลินนี่ เลเวลสิบอ่าสิบ สิบเอ็ดนี่มันจะเข้าฮอดสี่ร้อยแหละสำหรับ stack คือปกติแต่ละเกมอะนะแต่ว่านี่เฮาก็เก็บ stack ช้าเฮาก็ยังว่าช้าอยู่ได้ทั้งๆที่ stack ก็ยัง เท่าใดแหละ สองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละเออ เพราะว่าเวทเฮาแล้วก็นักยิงเฮานี่ค่อนข้างที่ว่าบ่จงคลิปให้เลยนะทั้งๆที่แล่นไปหานี่เราก็ตีเอาหมดเลยแบบย่านคลิปอะนะ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาอาด้านเล่นเทิงเนาะทุกคนเนาะภายของข้ามก็ได้ เก็บหลอดมาได้ทุกคนจังหวะนี้เฮ้ยอุ้ยมาสองเลยจังหวะนี้ยัดไปมัดหนึ่งโอ้เกือบแตกก๊อตจังหวะนี้มัดที่สองจะได้จังหวะนี้เรียบร้อยโอ้โหเฮลเคิร์ดจังหวะนี้ถอยก่อนโอ้โหฟิกเกอร์มาพอดีเลยโอ้ยังนำมาอีกจังหวะนี้ฟิกเกอร์ออกไปเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเกินแลนมาหากระปั่น <laughs> สุดท้ายก็จัดไปได้ทั้งสองตัวเลยจังหวะนี้ตัดหลอดโอ้โหฟังโก้มาจังหวะนี้ยัดไปอีกมัดหนึ่งโอ้โหบอลหลอดแน่นอนคูดาวสกิลหนึ่งมาเลยจังหวะนี้ตู้ไปเรียบร้อยทุกคนถือว่าเก็บไปสามตัวเลยทุกคนแม่งเกินจังหวะนี้จอเฮดมาทุกคนต้องได้เข้าป่าก่อน จังหวะได้กำกับปั่นไว้จอเฮดยัดให้สองมัดแตกเลยจังหวะนี้อู้ยทุกคนโอ้โหน่าเสียดายไปทุกคนเนาะถือว่าไปถูกถือคลิปทุกคนแต่ว่าถูกถือเล่าตะกี้นี่ยัดไปมัดหนึ่งมัดที่สองเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ว่าสิเปิดอันตีเข้าไปแต่ว่าบ่กล้าทุกคนเลือดเฮาน้อยเดียวหลายอีกอย่างกะโนวาเลียอ่าเวทของเราก็ขึ้นมานะทุกคนเนาะจำเป็นต้องกลับบ้านก่อนทุกคนเนาะใจเย็นๆก่อนอย่าฝ่าใจหัวเอาตัดมาจังหวะนี้แทงเขาเปิดเลยจะได้โนวาเลียจังหวะนี้โอ้โหจับแทงมันอีกไปทุบถึงแทงมันจังหวะนี้บ่ได้คิวเลยโอ้โห อุตส่าห์ทุบสองหมัดจังหวะนี้ได้แทงเปิดอันตีเข้าไปเลยจังหวะนี้เขาบ่เห็นเฮลเคิร์ดนะทุกคนนะแต่ว่าเขาจับเฮลเคิร์ดก็น่าจะได้คิวแบบงามๆเลยจังหวะนี้เขาไปเอาโอ้โหทุกคนคิดว่า ฟังโก้ใส่อันตีไปแล้วได้ทุกคนแต่ว่ายังมีอันตีเสยอยู่โอ้ยเฮ้ย มักของแท้ว่าซั่น <laughs> เพราะว่ามีทีมเฮาไปเจอของแท้ยังเราว่าเออมาของแท้ อย่างของแท้เขาบ่ตายฮอดหน้าโอ้ยส่ำนี้มันเรื่องธรรมดาสิบ่ให้ตายจะดีมันก็เกินไปเนาะ <laughs> ลิ้นเกมนี่นะสำคัญคือเอาชนะนี่นะที่สำคัญนี่สิตายหรือหยังบ่สำคัญแต่สำคัญที่ว่าเราเดินเกมเฮ็ดแนวใด อ่า <coughs> เฮ็ดแนวใดให้ทีมเราชนะนี่นะโอ้โหฝากเกมจะคอแหบเลยทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้แน่แต่ว่าทางแข่งคาตุกาท่านนี่ก็จมเลยว่า อีหยังมันบ่ดีจังนี่นะประมาณนี้ <laughs> สัญญาณบ่ดีจังหวะนี้เขามาอุ้ยฟิกเกอร์เขามาทุบบ่ได้ทุกคนจังหวะนี้ฟรังโกดึงเข้ามาสตันแต่ว่าทีมเราก็บ่เข้ามาจังหวะนี้ถอยก่อนอุ้ยเกือบแตกทุกคนอู้ยังรอดมาเซยอยู่โอ้โหจังหวะนี้ขอกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเติมเลือดก่อน อ่าตัดมาจังหวะนี้มากอดมันว่าของแท้อิหยังวะเออจัดมันจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนยันไปสองมัดโอ้โห สองมัดกับมาเนี้ครับด็อกเตอร์เกินไปเพราะว่าเราเน้นออกเกาะแน่นอนทุกคนเนาะสำหรับเครื่องเครื่องก็เป็นเครื่องที่ว่า คือใส่ประจำเลยทุกคนหลายคนที่ว่าอ่าคอเขามาทุกคนก็สามารถเอาไปนำใส่ได้ทุกคนเดี๋ยวลินจบเกมกับทุกคนสิเห็นเองดอกสำหรับเครื่องว่าเครื่องเฮ้ยจังหวะนี้เจ้าเฮ็ดโอ้โหมันแล่นเข้ามาเลยจังหวะนี้อุ้ยยัดไปโอ้โหว่าสิเอาพี่ทุกคนแต่ว่ามันก็บ่กล้าเข้ามาทุกคนเฮาก็อยู่ในนี่แหละคันมันเข้ามามันก็เสียเปรียบเฮาออกไปเฮาก็เสียเปรียบนะจำเป็นต้องอยู่นี่แหละจังหวะนี้ว่าสิกลับบ้านเดียวเอาคลิปตัวนี้ก่อนทุกคนเนาะ คลิปหลอดนี่โตแม่งโคตรใหญ่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอกลับบ้านเจ้าเฮ็ดมันมาหาเฮาบ่ว่าเออบ่แม่นทุกคนจังหวะนี้กลับบ้านก่อนใจเย็นๆอ้าวตัดมาจังหวะจะได้โอ้โหเฮลเคิร์ด มาจังหวะนี้ฟิกเกอร์เข้าไปทุบสองบาทบ่ได้เฮียหยังเลยโอ้โหเฮลเคิร์ดก็แล่นออกไปแม่งโคตรไวทุกคนสลับแมงมุมตัวนั้นทุกคนโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเคลียร์คลิปเล่นนี่ขึ้นก่อน ใจเย็นๆก่อนเพื่อนขอเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวสิบินเข้าไปเติมโอ้โห จังหวะนี้ทีมเฮาก็ ไล่ขึ้นไปหมดเลยทุกคนเดี๋ยวแล่นเข้าไปทางหลังก่อนทุกคนเดี๋ยวจัดโนวาเลียมาทุกคนจะได้เวทมานี่ โอ้โหแต่ว่าทีมเฮานี่ก็ลำบากหมดทุกคนเกือบแตกไปหมดนะทุกคนเนาะอ่าเลือดนี่ก็คือที่เห็นแหละทุกคนเอามาจังหวะนี้โนวาเลียออกมาเรียบร้อยทุกคนมัดเดียวกับบ้านนี้ครับดอกเตอร์เกินไป <laughs> ขนาดว่าออกก้อนนี่ทุกคนแต่ว่ามันก็ทุบมัดเดียวนะตอนนี้สแต็กอ่ะ อ่าห้าร้อยไปเลยทุกคนเอาแม่งเกินทุกคนนะเก็บสแต็กแม่งโคตรไว เอาตัดมาจังหวะนี้ได้เปิดอันตีใส่เลยบ่เพื่อนเอาเฮลเคิร์ด จังหวะจะได้เฮลเคิร์ดออกมาทุบไปบาทหนึ่งจังหวะนี้โอ้โหออกไปได้ทุกคนน่าเสียดายไปจังหวะนี้ก๊อตโอ้โหเปิด อันนี้ทุกคนจังหวะนี้เข้ามาอีกแล้วโอ้โหมันจะเป็นต้องถอยก่อนทุกคนเพราะว่าเลือดถ้ามันน้อยเดียวนะทุกคนเนาะคัดพื้นยองตอนนี้น่าจะบไหวเอามาจังหวะนี้จอเฮ็ดโอ้โห ว่าสิได้ทุบก็บ่ได้ทุบเสยจำเป็นเฮาก็บ่ได้คิวจักคิวทุกคนคือว่าตะกี้นี่บวกกันยัง วุ่นวายเลยเฮาก็บ่ได้คิวเลย อ่าตอนนี้เฮาก็ได้สิบเอ็ดคิวไปเลยทุกคนสำหรับเฮาแต่ว่าสำหรับสกอร์ทีมก็ เฮาก็ได้สหาคิวภายของกามได้ยี่สิบสามนะทุกคนเนาะแต่ว่าเกมนี้ตึงทุกคนบ่ได้ขาดเลย อ้ายแต่ว่าทีมเฮาก็บอกว่าจัดหลอดก่อนจัดหลอดก่อน ใจเย็นก่อนนะเอ้ยจอเฮ็ดมันมาแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ามาตูมไปบาทหนึ่งมัดที่สองบ่ขอทุบมัดที่สองโอ้โหบ่ได้ทุกคนจอเฮ็ดออกไปก่อนทุกคนสังเกตเบิ่งเลือดจอเฮ็ดทุกคนเฮาทุบบาทเดียวทุกคนแต่ว่าเวทเฮาตะกี้นี่ก็ ยืนเบิ่งเซยอยู่เฮ้ยขี้โม้เซย <laughs> ตะกี้นี่คันได้ทุบสองมัดลงไปได้คิวแน่นอนบ่สองกับตัวหนึ่งแน่นอนแต่ว่าได้ทุบไปบาทเดียวซื่อๆอิหยังวะขี้โม้เฮาก็เลยว่าอ่า ข้อยเคยทุบเจ้าตายมาแล้วนะ <laughs> มากอดมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่เจอกันแท้ เอามาจังหวะนี้โอ้โหออกไปหมดเลยมันเปิดโลกออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนตัดหลอดก่อนโอ้โหจังหวะนี้เฮาบ่เห็นกอดทุกคนเห็นกอดนี่จัดกอดก็ดีแล้วจากทีนี้เอามาจังหวะนี้บาจิฟิกเกอร์เข้าไปอุ้ยจอเฮ็ดมาจังหวะนี้มัดเดียวบอฟิกเกอร์เข้าไปอุ้ยทุบแต่ถือแท่งแม่งเกินทุกคนโอ้ยเกินไปอีหลีทุกคนเนาะทุบไปสองสามมัดถือแต่แท่งหมดว่าสิเอานักสู้กับอันนี้มันบ่ได้ทุกคน เอาจังหวะนี้เพื่อนขึ้นมาเลยเพื่อน เดี๋ยวมาร่วมให้สิเปิดให้ก็ได้ว่าเอาจังหวะนี้จอเฮดโอ้โหโดนอ่าสกิลโซโล่ของ อ่าโนวาเดียนะทุกคนเนาะจังหวะนี้เพื่อนใจเย็นๆเพื่อนเดี๋ยวโดนฟังโกดึงแอลเข้าไปทุบอยู่หันแน่นอน ใจเย็นไปตรงมีสติเดี๋ยวมาออกก็ขึ้นสีบกันทุกคนเนาะตัวเน้นก็สำหรับเครื่องกับมันกับบ่แน่นอนทุกคนเนาะเฮาก็แก้ตามสถานการณ์ตามที่เฮาเคยชินนั่นแหละเพราะว่าหลายคนว่าออกเครื่องที่ว่าอันนี้แน่ก็บ่จักสิว่าเฮ้ยของแท้วะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันชนะก่อนจึงเว้าหัวนะเอามาจังหวะนี้เดี๋ยวเปิดดันตีเข้ามาเลยเพื่อนเพื่อนโอ้ บ่มีไผเข้านะทุกคนนะจำเป็นต้องนะเฮ้ยแทงเปิดเลยจังหวะนี้ เพื่อนมาเลยบ่เพื่อน เฮ้ยจังหวะนี้ได้คอได้บ่มากอดโอ้โหกอดตายก่อนเลยทุกคนว่าจะเข้าไปทุบกอด จังหวะนี้บ่รอดแน่นอนโนวาเลียพี่เกิดมาพอดีพี่เกิดก็ไปเรียบร้อยมัดเดียวโอ้โหเฮลเคิร์ดทุกคน โอ้โหเฮลเคิร์ดหลอดไปทุกคนเนาะ ถือว่ายังมานอยู่สำหรับเฮลเคิร์ด อ่าใจเย็นเพื่อนถือว่าพายคนครับนี่ก็ตายไปหมดแล้วทุกคนยังแต่เฮลเคิร์ดมักเฮลเคิร์ดตัวเดียวนั่นแหละ ตัวที่อำนาจมืดมันนะ <laughs> เดี๋ยวดันคลิปเข้าไปเลยดันเลนขึ้นไปบอกเลยว่าพายคนครับนี่เลนกลางนี่จนบ่แตกเลยนะทุกคนเนาะพอ เวทมันเอาเลนเดียวเอาจังหวะนี้เฮลเคิร์ดออกมาทุกคนโอ้โหได้ทุบไปแต่บาทเดียวทุกคนแต่เกือบแตกสุดท้ายแล้วก็แลนไปแบบ แบบแมงมุมตื่นน้ำนี่นะไปโคตรไวเลยมักนั้นเอามาจังหวะนี้เจ้าสีโบมันคือเก่าแน่นอนมักเฮลเคิร์ดจังหวะนี้ตูไม่บาทหนึ่งมัดที่สองโอ้โหบ่ได้ทุบจังหวะนี้จอเฮดออกมาตูไม่บาทหนึ่งเรียบร้อยทุกคนเวทเท่ากับแมงโคนแห้งทุกคนเฮาทุบไปบาททำอิฐเกือบแตกเวทเฮามาจัดตั้งแต่เรียบร้อยเลย เอาจังหวะจะได้เพื่อนบีเข้าไปจบเลยได้หรือบ่จังหวะนี้ จะได้โอ้โหเวทเฮาเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ได้เฮลเคิร์ดโอ้โหอุตส่าห์ฟิกเกอร์เข้าไปนี่มันก็ออกจับทางได้ทุกเทื่อเลยทุกคนเนาะถ้าได้ทุบมันในบาทหนึงนี่เรียบร้อยเลยนะสำหรับเฮลเคิร์ดเอาก็บ่เป็นหยังทุกคนถือว่าทีมเฮาก็จบมาได้ทุกคนตอนนี้ได้สิบเก้าดาวไปแล้วเอาถือว่าเกมนี้ก็ดูเดือดนะทุกคนเนาะ เอ็ม วี พี ก็เป็นของเบโนหนึ่งคือเก่าแหละทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แน่ทุกคนถือว่าเป็นกำลังใจให้เบโนหนึ่งเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะทุกคนเนาะก็ขอบใจสำหรับอ่าผู้ติดตามตอนนี้ก็ได้ สองหมื่น แล้วขอบใจจากใจเลยที่ว่าอ่า support ซึ่งกันและกันและก็ติดตามมาตลอดนะทุกคนเนาะแต่ว่าสำหรับมากอดทุกคนโอ้โหได้สองคิวเอง <laughs> โอ้ยเกินไปทุกคนหลังจากนั้นก็เลยบอกว่าเอ้ยอิหยังวะขอโทษที่โม้อิหยังประมาณนี้แหละ <laughs> เพราะว่าเราว่าเฮาโม้นะสำหรับก๊อตเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายทุกคนพ้อกันในคลิปหน้าทุกคนอย่าลืมกดติดตามไว้หรือว่าใครอยากให้เฮ็ดคอนเทนต์หยังก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะทุกคนเนาะเอ้ยเดี๋ยวเหนื่อยมาอันนี้ก่อนทุกคนเนาะมากอดก่อนนี่เอ้ยสองคิวฮ่าฮ่า <laughs> โอ้ก่อนก่อนมักเว้าเหนื่อยเฮาหลายนั้นเราก็น่าจะหยอกจะหยังนี่แหละอยู่ในเกมเนาะเฮาก็เลยหยอกเราคืนม่วนๆทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนพ้อกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามไว้เด้อทุกคนเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ